สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับยายมงยามเที่ยงเที่ยงค่ะ มื้อนี้มากินตำบักม่วงเด้อพี่น้อง ยายมงสิตำบักม่วง ตำบักม่วงใส่น้ำปลาร้านัวๆ อันนี้เป็นเส้นบักม่วงค่ะ สับไว้เรียบร้อยแล้ว นี่คือบักพริก หอมแดง แล้วก็บักเขือคืนน้อยค่ะ ก็มีน้ำตาลน้ำปลาร้าค่ะ ตำแบบง่ายๆ ก็สิลงมือตำเลยพี่น้อง แซ่บๆกินส้มยามมื้อเที่ยงค่ะ ลงมือตำเลย อันดับแรกก็ บักพริกลงตำก่อน พริกดิบแล้วก็พริกแห้งพร้อมพี่น้อง พริกส่ำนี้พอ พริกแหลกบักม่วงลงไปเลย กินส้มตำบักม่วง แซ่บๆยามเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าบักม่วงลงไปค่ะ มื้อนี้สิตำใส่บักเขือคืนน้อยนำค่ะ ก็สิมาฝานบักเขือคืน หอมแดง หอมแดงลงไปเลยค่ะพี่น้อง หอมแดง บักเขือคืนน้อยที่ซอยไว้ค่ะ เคี่ยงน้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าปลาแดกเฮานัวๆพี่น้อง กินส้มแซ่บๆยามมื้อเที่ยง ตำแบบบ้านๆเฮาล่ะค่ะพี่น้อง ผงชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลา นัวเลยจ้ะพี่น้อง นัวแซ่บๆเลย ตำแบบพื้นบ้านเราล่ะค่ะ บ่มีแนวใส่หลาย ซิมค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ปลาแดกอีกน้อยหนึ่ง แล้วแล้วค่ะพี่น้องแซ่บๆคักเลย ตำบักม่วงแซ่บๆยามเที่ยง ตักใส่จานกินได้เลยพี่น้อง แล้วแล้ว ตำบักม่วงใส่มะเขือคืนใส่น้ำปลาร้านัวๆจ้า พี่น้องแซ่บๆนำกัน แซ่บคักล่ะพี่น้อง ขอคำที่สอง แซ่บคักค่ะ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกัน คลิปนี้ยายมงขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดติดตามนำเด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ